ลับแลหญิง หญิงที่เราเห็นนั่นเป็นหญิงเมืองลับแลนะ
เหมือนกำลังมีอะไรกันไม่ใช่เหรอเนี่ย
เฮ้ย มันทำอะไรกันวะเนี่ย
ผู้หญิงยอมนะดูเท่าที่ดูแล้ว ครับสวัสดีครับสวัสดีพี่ๆทุกคนนะครับวันนี้อยู่กับผมกิต KT และผมก็ไม่ได้มาเพียงคนเดียวนะ
ครับจากช่องฝาแฝดเฮฮาครับ
ครับวันนี้จะขึ้นไปยัง ข้างบนนะพี่ๆที่เป็นทางเข้าเมืองลับแลซึ่งช่วงนี้พี่ๆคงจะได้เห็นนะ ผู้หญิงที่เป็นเมืองลับแลออกมาเป็นจำนวน ที่เยอะพอสมควรนะซึ่ง จากคราวที่แล้วที่ผมได้ไปสอบถามเนี่ยเขาบอกว่า มันเกี่ยวกับกฎข้างในนะซึ่งข้างในก็จะมีกฎเยอะแล้วก็ เคร่งครัดนะซึ่งเขาก็ออกมา ใช้อะไรภายนอกหน่อยนะพี่ๆซึ่งเขาออกมาครั้งเนี้ย มันจะเป็นส่วนที่ ไม่เห็นด้วยกับกฎนะที่ออกมาส่วนคนที่เห็นด้วยเราจะไม่เห็นนะเขาจะอยู่ข้างในเมืองกัน ซึ่งคนที่ไม่เห็นด้วยก็คือมีจำนวนเยอะพอสมควรเลยที่เขาเล่ามา ก็ วันนี้ผมจะขึ้นไปดูสักหน่อยนะว่ายัง พอมีออกมาแถวนี้อยู่หรือเปล่านะก็ โอเคครับจะเดินทางขึ้นไปแล้วฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการถ่ายคลิปต่อไปครับเดี๋ยวเรารีบเดินทางกันดีกว่าครับเพราะว่าฝนใกล้จะตกละไปกันครับ ก็เดินได้สักพักหนึ่งนะพี่ๆยังก็มันยังไกลอยู่พอสมควรกว่าจะไปถึง ไม่แน่อาจจะพักข้างหน้านู้นสักหน่อยหนึ่งนะเพราะว่า เหมือนฟ้าครึ้มๆพี่ๆมองดูจากอย่างนี้ คือ ปิดพระอาทิตย์หมดเลยนะเมฆตอนนี้ แล้วก็อากาศเย็นนะพี่ๆเพราะว่า ช่วงนี้ใกล้เข้าหน้าหนาวละ
ก็ มันก็เดินทางครั้งแรกนะครับกับการไปดู คนลับแลนะครับหรือว่าเมืองลับแล คนลับแลที่เขาอยู่กันนะครับ มีอะไร นะครับ ก็ ยังไม่เคยเข้าไปถึงเลยนะครับว่า เมืองลับแลเป็นกันยังไงนะครับไม่เคยอยู่กันเลย ไปดู
นี่ก็คือหินนะพี่ที่มันมีเหมือนกับเกล็ดนะหินก้อนเนี้ย ลวดลายมันนะ ตรงนี้ผมคาดว่าน่าจะเป็นทางร่องน้ำนะ จากการดูแล้ว เพราะว่ามันเป็นช่องสำหรับน้ำไหลนะ ผมคิดว่าก่อนหน้านี้ อาจจะมีน้ำไหลมาก่อนนะตรงจุดเนี้ย แต่ว่าน้ำมันคงไม่ไหลละ ซึ่งเพราะมันเป็นทางที่ เหมือนร่องน้ำไหลเนี่ย
ต้นไทรก็เป็นต้นไทรเป็นร่องน้ำ อันนี้ก็ทำที่ไม่มีอะไร ต้นไทรไม่ขึ้นนะครับไม่แน่ใจว่าเป็น ตรงนั้นว่าเราเนี่ยออกมา เดินเองหรือเปล่า
นะฮะ เนี่ยนะแฝดเดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนนี้ก็น่าจะถึงละ
อ๋อดูเลยร่องบนนี้มันเป็นลักษณะคล้ายเหมือนเป็นร่องน้ำเนี่ยนะ
ด้านบนเนี่ย เดี๋ยวเราก่อไฟรอตรงนี้ก่อนก็ได้
โอเคได้
ตอนนี้ก็ก่อไฟ นั่งพักไปสักครู่หนึ่งนะพี่ ซึ่งเดี๋ยว ประมาณอีกสัก เกือบชั่วโมงเดี๋ยว พักตรงนี้เสร็จเดี๋ยวเราจะขึ้นทางเดินทางขึ้นไปต่อ เพราะว่า เดินทางมาไกลเราก็ต้อง ก่อไฟรอด้วย เพราะยุงมันก็เยอะด้วยนะ
ยุงเยอะจริงๆเวลาเข้าป่านะ อาศัยไปกองไฟนี่ครับไล่ยุง
หน่อไม้เยอะเลย ไม้แห้งตรงนี้ไม่ค่อยมีนะ เราไม่ผ่านไป ไม้แห้งไม่ค่อยมีนะเพราะว่ารู้สึกว่าป่ามันจะเปียกด้วย ไม้ มาตั้งควัน ควันจะได้เยอะๆ นี่คือการสร้างควันไล่ยุงนะพี่ๆ เพราะว่า ถ้ามีแค่ไฟเดี๋ยวยุงคงมันไม่ไปนะต้องเอาควันไปด้วย
นี่แล้วก็ขยับเข้ามา ใกล้ พอจะถึงเมืองลับแลเราต้องใช้เวลา เดินอีก ก็ไปอีกไกลพอสมควรนะ
นะแฝดได้ยินแบบเหมือนเสียงใครคุยไม่รู้ใกล้ๆเนี่ย
ก็ได้ยินตั้งนานแต่เราไม่กล้าทัก
ไม่ค่อยชัดนะเสียง
บางทีเราเข้าป่าเราได้ยินเสียงคนคุยแล้วได้ยินเสียงอะไรนะคือ
ทักมั่วไม่ได้นะ
ใช่เราก็ไม่กล้าทักนะว่าเป็นเสียงใครต่อเสียงใครนะครับเราไม่มั่นใจนะว่าเป็นเสียงที่เราได้ยินนะ
ใช่ มันเสียงจะมาแถวฝั่งนู้นนะ
ใช่ด้านบนนู้นนะครับพี่ ได้ยินเสียงคุยกันอยู่ พักหนึ่งแล้วนะ
เนี่ยจะลองแบบเราจะลองแบบเงียบๆเลยนะเผื่อว่า จะได้ยินชัดขึ้น เหมือนจะหยุดพูดหรือเปล่า มาจากตรงนู้นจริงๆนะพี่แต่ว่า เสียงมันเหมือนจะหยุดพูดอยู่ เดี๋ยวไปดูเลยปะ
เราจะเดินตามเสียงเข้าไปนะครับ
กองไฟไว้แบบนี้ไม่น่าไหม้หรอกนะ
ไม่เป็นไรเพราะว่าเราก็ได้เคลียร์บริเวณรอบๆมันไว้หมดแล้วนะ กันไฟไว้ให้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรา
อยู่ห่างแบบนี้เสียงมันไม่ค่อยชัดเลย
ไม่อยากเสียงก็ดีที่สุดก็เราจะตามเสียงนี้ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับพี่
ตรงนู้นปะ เสียงมันแถวนู้น
มันดังมาจากด้านในนี่นะ
เหมือนว่าแถวนี้จะไม่ได้มีเพียงแค่เราอยู่นะ ตรงนี้เดินยากด้วย
มีเสียงคนคุยกันไหม
เหมือนจะไม่ใช่คนเดียวเลยนะ
ใช่เหมือนมันจับอะไรเหมือน มันเกาะเกี่ยวคุย
เห มือนมากกว่าหนึ่งคนอะ พอ ฟังจากการพูดคุยนะ เฮ้ย เหมือนเห็นนิดๆด้วยตรงนั้น
เห็น
เห็นนิดๆนิดๆอยู่
มันอะไรไปมีความเคลื่อนไหวอยู่ด้านหน้านู้นนะไกลๆนะ
มองนะ
ที่เห็นอยู่
เดี๋ยวลองซูมดู เห็นไหมเห็นไหม ขยับนิดๆเยอะ เนี่ยเหมือนสองคนนะสองคน
อยู่ห่างอยู่ไกลมากเลยไม่รู้
เราค่อยๆขยับไปดูนิดๆดีกว่า
ขยับเข้าไปดูใกล้ๆหน่อย
นู่นนะ ไม่รู้พี่ๆเห็นด้วยหรือเปล่า แต่จากการดูตรงเนี้ยเห็นชัดเลย
มาสองคน น่าจะคุย นั่งคุยกันอยู่นะ
เสียงไม่ชัดนะคุยอะไรกันไม่รู้เพราะอยู่ไกลไกลมากเลย คุยอะไรกันไม่รู้นะเสียง เบามาก ผมค่อยๆขยับเข้าไปแล้วเนี่ยตอนนี้ เพราะว่าไม่รู้ ว่าเขาคุยอะไรกันเนี่ย อาจจะเป็นคนไม่ดีก็ได้
แชะมาขึ้นมา มันกำลังนั่งปรึกษาคุยอะไรกันสักอย่างเมื่อกี้
ใช่
เหมือนมันคุยถึงเรื่องผู้หญิง
ใช่เหรอ
ใช่
ผมฟังนะ
อะไรผู้หญิงสองคนคนสองคนนั้น คุยถึง เหมือนเขาคุยถึงเรื่องผู้หญิงนะ เหมือนว่าเขาไปที่ไหนมาแล้วก็ไปเจออะไรมาสักอย่าง แล้วเขามานั่งเล่ากันฟัง
เดี๋ยวผมลองฟังดีกว่า มีหัวเราะด้วยนะ
ใช่ชอบใจไง
น่าจะชอบใจจัด
ไปทำอะไรมาสักอย่างที่มันไม่ดีแล้วก็มานั่งเล่าคุยกัน
เฮ้ย มันจะเคลื่อนไหวแล้ว
ใช่ต้องพูดเรื่องค่อย
ไปชี้มือไปด้วยเมื่อกี้เห็นไหม เมื่อกี้ชี้มือไปตรงนู้น เคลื่อนไหวกันละ
สองคนเคลื่อนไหวออกจากที่แล้วนะ
มีกันแค่สองคนนะดู เท่าที่ดูแล้ว เราค่อยๆตามหลังไปดีกว่า ต้องดูห่างๆด้วยเพราะ กลัวว่าจะได้ยินนะ
พี่ก็ได้เดิน หาออกไปจากทางนี้เลยครับพี่
ไปไหนแล้ววะ เฮ้ยนะแฟนเหมือนทางนี้จะเป็นทางเข้าเมืองลับแลด้วยนะ
ลักษณะใช่เลยใช่ไหมใช่ไหม
ใช่ทางนี้ใช่ จำได้เลยนะพี่
ลักษณะจะคล้ายๆ ทางเข้าเมืองลับแล
มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้
ตอนนี้เราต้องหมอบไว้ก่อนนะครับพี่ เพราะว่ามันอยู่ด้านหลังก้อนหินก้อนนี้เอง
อยู่ข้างหน้าเนี่ย ฟังเสียงได้ยินเสียงยัง
ได้ยินเสียงมันเดินอยู่นะก็แก๊กก็แก๊กอยู่แถวนี้นะ แต่ตอนนี้เราต้องหมอบก่อน แล้วตรงนี้มันก็ใกล้ทางเข้าเมืองลับแลด้วย เป็นปากทางเข้า
หมอบก่อนนะพี่เพราะว่า
อีจริง
มันอยู่แค่ตรงนั้นเอง
จะค่อยๆคลานเข้าไปดูใกล้ๆเลย
น้องสาวสนใจไปเที่ยวพี่แม่ครับ เอาพี่ดีกว่า ไปก็ ไป อย่าดื้อนะ ไปแล้วไป ไปเดี๋ยวไม่ไปจับไป
เฮ้ย
น้องกู
ผู้หญิงด้วยนั่นน่ะ
ใช่เหมือนไปเจอ
ไปเร็ว
ผู้หญิงที่ไหนมา น้องคู่ก็ได้พา หญิงสาวเข้าไปข้างใน
เดี๋ยวพี่พาไปเที่ยว
เฮ้ย
เดินตาม
เดี๋ยวมาทางนี้ เดี๋ยวเราขึ้นไปทางนู้นดีกว่านะ
ได้
ทางบนนั้น มันยังพอมองเห็นอยู่ เห็นเปล่า
เห็นแต่พุ่มไม้มันดิ้นไวๆนะพี่ข้างล่างนู้น มันทำอะไรกัน
พี่จัดการเลย
เฮ้ยเหมือนผู้หญิงจะยอมเลยนะ เหมือนผู้หญิงจะยอมด้วย
มันทำอะไรวะนะ เป็นทางเข้าเมืองลับแลหญิง ที่เราเห็นนั่นเป็นหญิงเมืองลับแลนะ
เหมือนกำลังมีอะไรกันไม่ใช่เหรอนะ
เฮ้ย มันทำอะไรกันวะเนี่ย
ผู้หญิงยอมนะดูเท่าที่ดูแล้ว
หญิงที่เราเห็นเป็นหญิงเมืองลับแลนะ
น่าจะใช่นะเท่าที่ดูแล้ว มันกำลังมีอะไรกันเนี่ย
น่าจะเป็นหญิงจากเมืองลับแลนะที่ออกมาข้างนอก
ผู้หญิงเต็มใจนะเท่าที่ดู
ได้กับโจรป่านะครับ
ได้อยู่ได้อยู่
โจรป่าก็คือมีสองคนเพราะมีมาสองคน
น่ารักว่ะ ไปตรงนี้สวนภูเขา
เสื้อผ้าหลุดหมดเลยนะ
ไปกับคุณพี่ดีกว่าน้อง
อีกคนหนึ่งน่าจะอยู่ตรงนู้นป่ะ ตรงนี้มีคนหนึ่ง
สองคนอยู่ ตรงนี้
อีกคนหนึ่งอยู่ตรงนี้นะ ผู้หญิงตามไปละ
ผู้หญิงตามออกไปแล้วนะ รู้สึกว่าผู้หญิงก็จะเต็มใจให้ด้วยนะ
เต็มใจมากเลยดู
เดินออกไป
ถอดหมดเลยนะเมื่อกี้
โจรป่าสองคนก็พา เดินออกไปทางนู้นนะ
เดินไปยัง
เดินออกไปแล้วไปนู้น
เป็นไงน้องสาว น้องสาวเป็นไง
ตามไป
ยังอยู่ตรงนั้นป่ะ เดี๋ยวถ้าไป ทำเพื่อเจอเรานี่ซวยเลย ไปไหนกันแล้ววะ เหมือนกำลังโชว์อะไรโชว์ไกด์เห็นนะ น้องแฟนมาดูดิ ตรงนี้ เหมือนกำลังโชว์ ร่างกายให้เห็นอะดู เปิดอะไรหมดเลยนะดูดิ มันพยายามชนให้โจรป่าเห็นทุกอย่างในร่างกาย
โชว์รูปร่างตัวเองนะตอนนี้
มันกำลังยั่วอะไรพวกเนี้ย
หญิงสาว ออกมาจากเมืองลับแลก็มาพอดรักกันนะครับ เหมือนว่านางจะแหกกฎออกมาด้วยนะ
ครับ เฮ้ยตอนนี้มันเดินขึ้นมาด้านบนเนี่ย เหมือนผู้หญิงเนี่ยจะเต็มใจมากนะ
อันนี้ผมไม่กล้าบรรยายแล้วครับ แบบนี้ผมต้องนิ่งๆไว้เลยนะ ลักษณะเหมือนหญิงก็จะ เต็มใจ
เสียงเพื่อนมันนี่เดินเสียงดังมากเลยนะเพื่อนมันอยู่ตรงนั้น
ให้กับโจรนะ น่าจะ
ไปน้องสาว กลับบ้านเถอะ
ไม่จริงๆมันมีซิปปะ
ใช่ใช่
มันเปิดซิปแล้วก็ปิดซิปเลย
มันจะพาครับโอ้ไปทางไหนเนี่ย
โห
พามันกลับมา
หลุดหมดแล้ว
ก็พาหลุดหมดแล้ว
เราไม่ตามไปดีกว่านะ
ไม่ไปแล้วนู่นมันมีสมุนนามไปแล้ว
มีลูกสมุนมันตามไปด้วย
สมุนมีสมุน ขึ้นตอนนี้
ถ้า ยิงเสาเต็มใจขนาดนี้เราก็ไม่ว่านะ เพราะว่าเป็น ความเต็มใจของเขาด้วยแหละแล้วเราก็ปล่อย ตาม ความต้องการของเขาเลย ผมก็ออกจากตรงนี้ ไม่ไปยุ่งกับเขามากนะ
รับแล
เสียงเดินอยู่แถวๆด้านบนนั่นน่ะ
โจรป่า
ผมว่านี่ ผู้หญิงคนนี้น่าจะมีลูกกับโจรแน่เลย ผู้หญิงลับแลคนนี้นะ
ตั้ง
มันจะเดินขึ้นไปด้านบนนั้นแล้วด้วย
เราก็ไม่ขอตามไปแล้วนะ
ปล่อยให้เขาไป ความต้องการของเขาเลย มันเสียงเดินจะไม่มีแล้วด้วยนะ
ใช่ มัน เขาก็ผิดกฎระเบียบของเขานะนี่กับหญิงสาวคนนี้ที่ทำ ความมันผิด มหันต์เลยนะครับกับกฎระเบียบของเมืองลับแลนะ เขากลับก็คิดว่าเขากลับคงกลับไปไม่ได้แน่ๆถ้าเป็นแบบเนี้ย เมืองลับแลก็คงไม่ต้อนรับเขานะ
ครับก็ผมจะไม่ขอตามไปนะซึ่ง เขาก็เต็มใจกันทั้งสองคนเดี๋ยวให้เขาก็ เคลียร์กันเองนะว่าจะเอาไงกับ ทางเมืองกับทางข้างนอกดีนะก็ คลิปนี้ขอลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลยจะเดินทางออกแล้วนะ ก็ฝากพี่ๆกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ก็ลาพี่ๆเพียงเท่านี้เลย